โอ้ยแบตจะหมดละ ยังไม่ทันเริ่มเลย
นะ
เอาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราErrchannal อีกแล้วนะครับ
นึกไม่ออกทำอะไรต่อ นึกทำอะไรต่อ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานมากเลยเนาะ
ใช่ใช่นานมากครับหายกันไปเป็นปีกว่ามั้ง
โอ้น่าได้
ตั้งแต่คลิปข้าวหลามอ่ะ
ตั้งแต่ต้นปีป่ะมีทำมาคลิปเดียว
ใช่ ตั้งแต่ต้นปีใช่ครับ
สองคลิป อ๋อลงมายูทูบสองคลิป
ก็เลยมาเปิดมาคลิปแรก EP แรกในอันนี้ก็เสียตังค์เลยครับ เสียตังค์ทำอะไร
เอาซื้อเต็นท์มาเนี่ยเหรอ
อ๋อซื้อเต็นท์
อ๋อมันช่วงนี้อะไรนะวงการ Camping ไงกำลังบูมนะช่วงนี้
โควิดกลับมาอีกแล้ว
คุยกันใหม่แล้ว Camping กู drop เลย
เออ อ่ะวันนี้เราเอาอะไรมาโชว์เพื่อน
โอ้มาสดๆร้อนๆเลยตอนนี้
หมูกระทะ
ใช่แล้ว อะไรต่อจัดอะไรมาวันนี้
อ๋อวันนี้เราก็ได้สั่งซื้อเต็นท์นะครับ เรียกเต็นท์อะไรนะ
เป็นเต็นท์ cabin นะ
Cabin
เป็นทรงบ้านนะครับทรงหลังใหญ่ๆครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มีเต็นท์ใหม่
ใช่
จะมารีวิวให้ดูครับ
เพิ่งมาส่งร้อนสดร้อนๆเลยครับจะยังไง ไปดูเลยไหมล่ะ
ไปดูกันเลย
มา
ไหนนี่ของอยู่ไหนของอยู่นี่
ไปดู
เอาลองกินดูเลยเอานี่คัตเตอร์
โอเค เสร็จแล้วนี่วะ
เฮ้ยอะไรวะคัตเตอร์มีใช้เช็ดแล้ว โอเคฮะ
เอาไงวะ เอายังไงเนี่ยเปิดหัวเหรอ
ไปเลย นี่เรามีเสื้อนะ
Okay.
เราภูมิใจนำเสนอเลยครับขายไม่ได้ทีเลย
หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับของหายากนะครับ
ใช่ครับ
เพราะเราไม่ได้ขาย เปิดขายไม่มีใครซื้อ เป็นรุ่นแรกนะครับใครมีนี่ต้องเก็บไว้ทำมากี่ตัววะ
โอ้ทำมาน่าจะ
10ได้ไหม
10 ตัวโหลหนึ่งครับ
โหลนึงอ่ะ
ใช่
ตัว
ทุกวันนี้ใส่กันเองคนละ6 ตัว
จะไม่ครบวันนะเนี่ย มี7วันนะ
ขนม
เฮ้ย ทุกคน หมดอ่ะ
อะไรเนี่ย
มาแล้วครับ
สภาพ
ถุงใหม่
ใช้ได้ฮะ เราพอจะบอกราคาเพื่อนได้ไหม
ครึ่งหมื่นประมาณ
เยีย
ใช่ไหม
ใช่
เราไม่เน้นยี่ห้อแบรนด์ดังนะครับ
ใช่
เราเน้นสีสันดีกว่านะครับ
สีแจ่มนี่เป็นอันต้องแบบสะดุดตาเราแล้ว
โอ้โห
โอ้ใหญ่ใหญ่มาก
ไปแล้วนะ ผมจะไปได้กอล์ฟก่อนนะทุกคน
โอ้ย ใหญ่มากอะโคตรใหญ่อะ
โอ้ย นึกว่าถุงไม้กอล์ฟป่ะเนี่ย
โอ้โคตรใหญ่อะ
โอ้โห ไป
ไปครับเจอกันครับเดี๋ยวเราจะไปกางให้ดูครับ
เอาไม่ใช่
ไปเลยไปเลย
ไปเลยเหรอ
เออไปเลย
เรียวเรียวเงี้ยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเจอกันข้างนอกเลยแล้วกัน
เอา ต่อว่าไงเรามากางกันเลย
โอ้
หนักไหมกิโลประมาณกิโล
พูดถึงน้ำหนักนี่ก็ดูแค่กระเป๋าก็ใหญ่กว่าตัวผมแล้วครับ
ดูนะครับทุกคน โอ้โห
ใหญ่มากครับ
นึกว่าจะไปได้ก๊อปที่ไหนเนี่ย แบกถุงก๊อปเนี่ย
ถ้ามีรถเก๋งนี่คงยาวไปลำบากครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง
มา โอเคครับ เป็นยังไงครับมาดูเต็นท์ข้างในกันครับ
เดี๋ยวเรารีวิวเสร็จเราก็จะตั้งราคาประมูล
โอ้โหขายเลยใช่ไหม
ถ้าราคาถูกใจก็ขายเลยครับ
อันนี้สีอะไรครับนี่
อันนี้จะเป็นสีฟ้าครับ นี่
เอ้าเปิดมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ
เราก็ยังไม่เห็นนะอันนี้ เราจะมาดูพร้อมๆกันนะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่น่าจะเป็นสมอ
ฮะสมอนี่มันแบบกินกับน้ำพริกเกลือใช่ไหมครับ
อะไรวะ
สมอไง
ไม่รู้จักอันเนี้ยเดี๋ยวกูฟ้าแป๊บนึงนะไป search ก่อนสมอคืออะไรวะ อันนี้ก็จะเป็นเสานี่
อันนี้อะไรเนี่ย ดู
เฮ้ย
เหล็กเหรอ
มันเป็นเหล็กนะครับ มีไอ้นี่ด้วย เขาเรียกอะไรนะ
โซ่
โซ่มีโซ่
ข้อต่อเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปกลางพร้อมกันนะ ดูดิมาดูผ้าเต็นท์ดิ
โอเค
แพ้เร็วๆนะครับแพ้เร็วๆแกะ
แกะ อันนี้แกะเลยนะ
ต้องเล่น ต้องเล่นซ้ำ
อันนี้แกะเลยนะ
แกะเลย ไอ้ยะใหม่ไหมน่ะ
โหใหม่ค่อนข้างใหม่นะเพื่อนๆนี่มาดู
ค่อนข้างใหม่
ค่อนข้างจะใหม่นะ
มันเป็น เต็นท์ที่มากับตู้ญี่ปุ่นนะครับพวกนี้
ใช่ ขออนุญาตขยับหน่อย
แล้วแต่สภาพนะครับ บางคนก็ได้แบบสภาพนอตนะครับแบบสภาพใหม่เก่าเก็บนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้ก็ค่อนข้างถือว่าใหม่นะผมว่า
ใหม่ใช่ไหม
ใหม่ ผิดกับไอ้ คันที่แล้วที่เราได้มา
อันไหนอ๋อ โอเคโอเค เราจะไม่รีวิวเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้รีวิวเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยรีวิวครับ
เออคือหลังใหญ่มา
สีสวยมาก
ยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย
เฮ้ยสีสวยนะผมว่าคล้ายๆ modern อ่ะนะใช่ไหม
มันอะไรวะ
เอ้า
อ๋อ
สี
บ้านแล้วนะ
เหมือนบ้าน modern อะไรอย่างงี้
อ๋อ
เฮ้ยผมว่าคุณต้องมาช่วยผมแล้วหรอ
ซีล็อบเหรอเอาไปจะเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับทุกคน ผมต้องตั้งโครงบ้านกันดิจะทำบ้านอ่ะ
อ๋อ
ตั้งโครงเสาก่อน
ไม่รู้คุณซื้อหลังคาคุณรอกันเลยนะ
เฮ้ยใหม่อยู่อ่ะ กิโลวะเนี่ย5 โลได้ไหม
ไม่แต่ผมว่าไม่เสียอะไรตังค์นะหลังเนี้ยเอาจริงนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบ
ก็แบบไหน ผิด ปกติไอ ตัวนี้ครับมันจะมีสปริงสองข้างนะแต่ข้างนี้มันไม่มี มันเลยไม่เข้าล็อกกันเลย
ในลักษณะสปริงเป็นยังไง
ฮะ
ไหนถอยให้ดูหน่อย
นี่ไงมันก็จะเข้าล็อกไง ดูดิ นี่ไงถ้าเสียบเนี่ยมันจะมีร่องยัดสปริง พอนี้เข้าไป ปุ๊บ นี่มันจะพอล็อกกันนี้มันจะดึงไม่หลุด แต่นี้มันมีข้างเดียวกันหมดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองมากางดู จะได้เรื่องหรือเปล่า นี่กางครั้งแรกนะ เป็นนี้นะครั้งแรก ครับทุกคน
เริ่มเป็นทรงเป็นซุ่มเป็นส่งแล้ว
เป็นจั่วมาแล้ว ไม่ใช่เจ้ามือนะมีตรงเป็นจั่ว
อืม
แม่นโบราณเนี่ย
แมน อันนี้เราอยู่ที่บ้านกันนะครับเสียงมันก็จะมี
เรียวๆหน่อย
<laughs>
ถ้าคนกลางคนเดียวนะครับ
อ่า
เทคนิคนะ ไม่ต้องต่อเสานะ
ทำไงครับ
พับก่อน
อันนี้ขั้นตอนจะใส่เสาเอ้ยใส่ขาใช่ไหมครับ
ใช่เลยขา
เราต้องพับให้เป็นลักษณะแบบนี้
ใช่นี่
อ๋อ แล้วก็เสียบเข้าไป
ถ้าคนเดียวนะกลางคนเดียวนะ
อ่า ก็กางคนเดียวเหรอครับ
กลางคนเดียวอยู่เนี่ย
อ๋อ เอ้ยผมก็ไม่รู้นะครั้งที่แล้วผมก็เสียบแบบเอียงๆอ่ะใส่ขาสูงๆอ่ะ
ไปทีละข้าง มันจะหักไงดิ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้
ชึบ มาข้างนี้ต่อเลยนะครับ เอา ใส่ไงวะ
อืม
ยัดน้ำหมุนให้มันล็อกปึ๊กเนี่ย
อ๋อ
ต่อไปนะ ขึ้นเสาก็ ยกเลย
ยกแล้วก็ใส่เสาที่เราพับไว้
เทียบต้องเหยียบไปวะ มันจะเป็นอย่างนี้
โอเค
โอเค จับยกตรงกลางเลยครับขึ้นพร้อมกันเลย
อ่า
แป๊บเดียวเหงื่อท่วม ไม่ใช่แป๊บเดียวเสร็จนะ
โอ้เราจะได้แล้วเห็นไหมเป็นรูปเป็นทรงแล้ว
เป็นทรงแล้วนะทุกคน เอาไว้ต่อนี่ไง เอาเลย ดูหน้าหลังดิ ไม่ขยับฝั่งหน้าอยู่นู่นเราอยู่นู่นดูนะ
เฮ้ยมันเข้าไปในเต็นท์ละ
แจ่มไหมทุกคน
นี่ครับนี่ครับดูภายใน
อะดูภายในเหรอ
โอ้อย่างเลอะเลย เดี๋ยวเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดเลย เดี๋ยวนี้เรามัดเก็บความเรียบร้อยกันครับ
ไอ้ม้วนม้วนนี่ม้วนนี่ ม้วนเทเลต
ประตูนะ
ถ้าเราไม่กางถ้าเรากางเราจะมีเสามาให้นะครับเนี่ยลองดูทำท่าดิ
อ๋อ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
มันจะอยู่ไง ขึ้นมาสูงอีก ประมาณนั้นนะครับก็อยู่ข้างหน้า เป็นเชอร์เลตด้านหน้าเต็นท์นะครับ ม้วนเลยม้วนเลย ดูทักษะการม้วนนะครับดูนิ้วนะครับ มันต้องมีประสบการณ์นะครับในการม้วนเต็นท์
ใช่ครับ การใช้นิ้วกลางมาลองแล้วก็นิ้วชี้ตวัดขึ้นนิ้วโป้งกดลงเนี่ยครับ
2,500 รอบต่อวินาที
ไม่ใช่แล้วครับ
<laughs> รวมมอเตอร์ มาพอม้วนเสร็จก็จะมีเชือก มัดนะครับ
อันนี้เราจะใช้เงื่อนขัดสมาธินะครับ
<laughs> ขนาดนั้นเลยนะครับ อันนี้มันออกสีอะไรสีกรมปะ
สีกรม
น้ำเงินกลมปะครับ
สีเทาปะเทาน้ำเงิน
ประมาณนั้นไม่ใช่ขาว โทนผู้ชายครับผม หน้าตาอย่างไอ้ต่ออย่างเงี้ย <laughs> ไอ้ต่อแล้ววันหลังเราไปถ่ายคลิปไอ้นี่ดีกว่าต่อ
อะไรวะ
กางเต็นท์กางเต็นท์
ทำเต็นท์ไหนอ่ะ เอาขึ้นหลังคาดีกว่าครับ
ขึ้นกันนะแบตจะหมดแล้วว่ะรีบต้องรีบแล้ว ไอ้นี่นะตามจริงเราต้องยึด
อ๋อ
ใช้สมอตอกยึด
ต้องยึดลักษณะแบบไหนฮะให้มันกลางออกเหรอ
ให้มันกลางตึงอ่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นแหละอันนี้เราพื้นปูน
ก็เลยต้อง
เป็นอย่างนี้แหละ
ทำไงไม่ได้เดี๋ยว EP หน้าแล้วกัน เดี๋ยวเราไปลองสนามจริง
โอเคนี่แหละอุปกรณ์มีแค่นี้ <coughs> ดูข้างในดีกว่า
ไป ไปดิ <laughs> ข้างในก็จะประมาณนี้
ตอนนี้กี่คนปะ
ผมว่า
4 5
ถ้านอนแนวเนี้ยถ้า
ดูไว้ดูระยะ
เออถ้า
ผมสูง186นะ
อ่า ถ้านอนลักษณะแบบนี้นะทุกคนถ้านอนแบบนี้ได้นะครับ มี4 คนนะสบายเลยนะ
นอนได้ครับตีลังกาได้แค่นี้แหละ
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าแนวนี้จะเป็นแนวกว้าง
ยืน ถ้ายืนตรงกลางนี่
ยืน
ผมสูง186นะ
อ่า ตรงกลางก็จะชนพอดี
ก็ ชิดหน่อย ชนหัวหน่อย ก็ถือว่า
ก็ถือว่าใหญ่แล้วก็สูงใช้ได้
ได้ครับ จะตีลังกาในนี้ก็ยังได้ครับดูไหมล่ะ
อ่าลองดู
ไม่ต้องดู นอนโอ้ยกว้างกว้าง
กว้างนะ
จะมีรูระบาย
นี่ก็จะเป็นหน้าต่างหลังนะครับ
หน้าต่าง ข้างหน้า
ข้างหน้าก็จะมีหลังคา
ซิปก็รูด เป็นมุ้งนะซิปมุ้งมีซิป2ชั้นนะ แล้วก็ปิดข้างนอกอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็มุ้งกันแมลง ไงหลังจากที่ไปกางมาแล้วเป็นไง
ก็
เหนื่อย
โคตรร้อนเลย
ร้อนเลยทีนี้
ครับก็สำหรับที่ไอ้เต็นท์นี้ที่ได้มาใหม่ก็
ถือว่าสภาพดีเนาะใช่
ถือว่า ใช่ครับถือว่าสภาพดี
สภาพใหม่
ก็คุ้มค่านะครับกับเงิน
เงินครึ่งหมื่น
<laughs>
เราไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ว่ามันหลังใหญ่ดีครับนอนได้หลายคนนะครับ
อืม ใช่ แล้วสีก็ สวยครับก็เหมาะสำหรับผู้ชายก็เป็นสีน้ำเงินออกน้ำเงินเทาครับก็เป็น
เทา ใช่
โดยส่วนตัวชอบ
แล้วโดยไม่ส่วนตัว
ก็ชอบ
ชอบ อันนี้ไปทริปกับเพื่อนโอ้นอนเต็นท์เดียวนี่
<laughs> ใช่
4-5 คนเลย
ได้สบายเต็นท์
สบายสบาย
สี่คนสบายเลยครับ
ก็ประหยัดค่าโรงแรมรีสอร์ท หากางเต็นท์
อ๋อ
แต่ชั่วโมงละ300อ้าวไม่ใช่ ไอ้คืนละ 600 นะเช่ารีสอร์ทอะไร
<laughs> อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เอาไม่ใช่ <laughs> ใครจะบ้าเอาเต็นท์ไปกลางว่าจะกางเสร็จ
เอาไปไง
ก็ เดี๋ยวรอไปชมตอนไปนอกสถานที่ดีกว่าเร็วๆนี้เนาะ
ใช่เราอาจจะมีไป
ไปดูสถานการณ์ก่อน
กิจกรรม Camping ของเราครับในช่อง
ใช่
Errchannal นะครับ
ใช่ครับ
ว่างาน Camping แบบคณะหมู่เพื่อน
อ่า
หรือมีมึงกับกู
<laughs> เพราะไม่มีใครไปด้วยละ
ช่วงนี้มันเดือน เมษาไม่ดีมันหน้าร้อนนะครับ
ใช่ ก่อนสงกรานต์ไม่กี่วันตอนนี้ก็
ใช่
อากาศร้อนครับแล้วโควิดก็มาด้วยใช่ครับ
โควิดก็มาเนี่ย โควิดมาอ้ายลาก่อนเด้อวะ
เนี่ย
อะไรวะจำไม่ได้
ไม่ไม่รู้
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็
<laughs> ก็
จบเพียงเท่านี้ป่ะ
ใช่ครับ
ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube Errchannal นะครับ
ใช่ YouTube Errchannal ด้วยครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆของเรานะครับ
ใหม่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
คาดว่า เดือนละไม่ต่ำกว่า2คลิปแน่นอน อย่างน้อยอย่างน้อย
<laughs> ครับ
อย่างน้อยนะ
อ๋ออย่างน้อย
อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า2คลิปต่อเดือนเพราะว่าต่อธุรกิจเขาเยอะครับผม
เออ
ต้องเรียกว่าเสี่ยต่อแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ต่อแล้ว
โอ้ไม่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 
ต้องเรียกว่าเสี่ยต่อครับธุรกิจ
โอเคฮะอย่าไปฟังมันเลยนะ
เอาว่าวันนี้พวกเราสองคนนะครับวุฒิและต่อนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับลาไปก่อน ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ